คือ ต้องบอกว่าที่หมอออกมาเคลื่อนไหวเยอะมากในเรื่องของแตงโม เนื่องจากว่าหมอรู้จักเขารู้จักชีวิตเขาเขาน่าสงสารตอนที่มีชีวิตอยู่คนอะไรมีชีวิตอยู่ก็น่าสงสารเสียชีวิตไปยังน่าสงสารไปอีกอะ คือแม้แต่เพื่อน คนในคนเพื่อนเพื่อนที่เขาไว้ใจที่สุดอะก็ยังไม่อยู่ จนเจอร่างน้องคนเรามันต้องมีจุดยืนและนั่นคือชีวิตทั้งชีวิตถ้าเป็นหมอหมอจะทวงคืนความยุติธรรมสุดท้ายให้กับ ลูกตัวเอง ที่ตัวเองให้กำเนิดมาสิ่งที่คุณทำอะ ทั้งทั้งประเทศอะ จากที่แบบเห็นใจคุณอยู่ดีๆกลายเป็นว่าสังคมตั้งคำถามเลยแล้วสังคมก็เริ่มตั้งคำถามแล้วว่าอ๋อเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมไม่มีใครโทรหาเขา เราไม่เคยมีใครรู้เลยว่าแตงโม เราไม่เคยเห็นภาพโมกับคุณแม่เคยออกรายการด้วยกันครั้งหนึ่งมั้งซึ่งบอกแล้วไงว่าน้องเป็นคนดีค่ะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่รักเพื่อนรักครอบครัวพยายามจะรักทุกคนแต่คำถามก็คือว่าทุกคนรักเขาขนาดไหนก่อน มันทำให้แบบเงินมันทำให้ทุกอย่างบิดเบี้ยวไปได้ขนาดนี้จริงๆหรออันนี้คือคำถามที่หมออยากจะถามสังคมนะคะแล้วก็อยากจะถามคุณแม่ด้วยว่า ในการที่คุณแม่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เขาสม่ำเสมอเขาเป็นผู้ชายที่ดีผู้ชายที่ดีคนนี้ถึงถึงแม้หมอจะรู้จักนะผู้ชายที่ดีคนนี้คือผู้ชายที่ เป็นคนที่ต้องรับผิดชอบคนแรกๆในกรณีเสียชีวิตของลูกคุณแม่แล้วไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ เลยนะคะ เป็นคนที่ตั้งแต่วันแรกๆคุณแม่ก็ออกมาแล้วก็ตั้งประเด็นคำถามมากมายว่ามีการทำร้ายร่างกายหรือไม่ต้องการคืนความยุติธรรมลูกแม่ตายทั้งคนนะ แล้ววันนี้มันคืออะไรอะคะ แล้วคนที่ทำให้เกิดในโลกใบนี้ มาในโลกใบนี้หมอเข้าใจนะคะว่าแตงโมต้องไม่ตายฟรีแต่ว่าคุณแม่กำลังทำให้ น้อง การตายของน้องมันไร้ราคาแต่เป็นราคาแต่แพงเข้าใจไหมคะไม่ตายฟรี มีการจ่ายตังค์แต่ว่ามันไร้ราคาค่ะ